มีอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะก็คือมีคนอังกฤษคนหนึ่งนะคะเขาเจอครูตั้งแต่เปิดร้านใน10 ปีแรกนะคะ แล้วเขาก็มาเจอครูอีกที 5 ปีถัดมา
อืม
เขาก็บอกว่าเจบี้ you used to be like I am Mrs. Dale
ว้าว
I have five restaurants
ว้าว
but now you are just like I'm Mrs. Dale I got five restaurants why you change
อ่า
ก็เพราะว่าในช่วงนั้นนะ energy ของครูหมดไปกับเรื่องของเชฟ ก็คือทำให้ครูมิสเดลน่ะถอดใจไปพักหนึ่งอะค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะกี่คน ไม่ว่าจะฝีมือดีหรือฝีมือน้อย
จริงค่ะ
นะคะจนในสุดท้ายนะครูเลือกที่ attitude กับ gratitude ค่ะ
อืม
เพราะถ้าเลือกที่ฝีมือเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ
จริงค่ะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะแบกอีโก้กันไปถึงไหนฮะอีโก้มันใหญ่มาก
อืม
แต่ว่าคนที่ attitude ดี แล้วก็มี gratitude ด้วยก็คือความกตัญญูเขาจะรู้ว่าคืองานอันเนี้ยมันมีบุญคุณกับเขา เขาจะรักงานแล้วรักหน้าที่ของเขา
อืม อืมอืม
แล้วครูก็เลยเปลี่ยนทิศทางในการสร้าง recipe คือสร้างสูตรอาหาร เพื่อที่จะรองรับคนที่มี
อืม
attitude ที่ดี แล้วรักในหน้าที่แล้วส่งเสริมเขาค่ะ
ว้าว
ให้เขาได้สามารถที่จะดันงานเข้าไปข้างหน้าก็เท่ากับดันธุรกิจเราไปข้างหน้าด้วย
อันนี้คือคีย์ลับร้านอาหารเลยนะคะคุณมิสเดล
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่คือเหตุผลที่ทำให้คุณมิสเดลขยายมาเป็นร้อยล้านบาทได้ใช่ไหมคะถ้าอยากจะเปิดร้านอาหารนะคะบางคนบอกว่าต้องจ้างเชฟฝีมือดีที่สุดอันนี้คุณมิสเดลบอกว่าโอ้จริงๆไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คืออาจจะเป็นใช่ในสมัยเมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วค่ะ
อืม
แต่ในยุคนี้นะคือสื่อเรื่องอาหารหรือสื่อเกี่ยวกับอาหารเนี่ยในออนไลน์มีมากมาย แล้วก็คือคนหันมา พัฒนาตัวเองทำอะไรก็ได้ที่ใจรัก เพราะฉะนั้นคนไทยรักการทำอาหาร รักการ create อะไรใหม่ๆ ทีนี้ถ้าครูจับ recipe ของครูเนี่ยใส่ไปในมือคนที่ create เนี่ยเราทำงานร่วมกันสนุกมาก เราจะต้องมี taste panel บ่อยๆให้เชฟทุกคนทำอาหารออกมาค่ะ
โห
แล้วก็คือเชิญคนที่สำคัญนะมาทานอาหาร
อื
แล้วให้เขาบอกเลยว่าอาหารรสชาติสีสัน
ม
texture เป็นอย่างไร
ว้าว
แล้วเราก็จะได้อัปเกรดอาหารเราไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเชฟก็จะได้อัปเกรดตัวเองอะค่ะ
อื
เพราะเขาจะได้รับการตอบรับสุดยอดเลยคุณสุดยอดเลยคุณสุดยอดเลยค่ะ
ม อ่า
เป็นการบิวทีมงาน
สร้าง self-esteem ให้เชฟด้วย
แล้ว ใช่แล้วเราไม่ต้องกลับไปง้อเชฟอีโก้ใหญ่
เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนมีปัญหาเรื่องนี้มากค่ะคุณมิสเดล
ค่ะ เราจะต้องมีเขาเรียกอาวุธลับ
งั้นแปลว่าอาวุธลับนี้คุณมิสเดลสามารถถ่ายทอดได้
มีโนว์ฮาวให้ค่ะ
ว้าวถ้าอยากรู้ต้องทำยังไงคะ
ติดตามครูมิสเดลสิคะ ครูจะมีคอร์สดีๆ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ครูนะกำลังหลงรักประเทศ ครูกำลังหลงรักคนไทยอะค่ะ
อ๋อ
ที่คนไทยน่ารัก คนไทยมีความตั้งใจที่จะพัฒนาอาชีพตัวเองอะค่ะ
คนไทยอะค่ะอยากไปเปิดร้านอาหารที่ต่างประเทศคุณมิสเดลมีคอร์สสอนด้วยไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่ครูผ่านมา
ว้าว
20 ปีแล้วนะคะกฎระเบียบต่างๆของประเทศอังกฤษนะคะ
อืม
แล้วก็วิธีการนะคะที่จะคัดคนไปทำงานกับเรา ทุก step ทุกบันไดนะคะ ปัญหาที่ครูเคยมีแล้วแก้แล้วมัน success อะค่ะ
อื
ก็จะเป็น key สำคัญสำคัญที่คุณสามารถสำเร็จแบบ shortcut
แสดงว่าใครมาเรียนก็คือประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลา
ประหยัดเวลาไป 20 ปีค่ะ เพราะว่าครูทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ประหยัดเงินเยอะมากค่ะ
ว้าว ไป
เพราะว่าจ่ายค่าคอร์สครั้งเดียวนะคะ แต่ว่าผลสำเร็จจะยั่งยืนค่ะ แล้วอย่าลืมลงทะเบียนนะคะ วันที่ 14 เท่านั้นค่ะ เพราะว่าเวลาของครูใกล้หมดแล้วค่ะนะคะ
ครูจะบินกลับแล้ว
ใช่ค่ะ
นอกนั้นจะเจอกันเป็นออนไลน์ใช่ไหมคะโอเคค่ะอยากมาเจอตัวก็ต้องรีบ
ใช่ค่ะ
CF ด่วนๆโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณมิสเดลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ